โอ้ เฮ้ย นี่ใครมาทำอะไรวะ โหเดี๋ยวไปดูสิ โอ้โห นี่ทุกต้นเลยนี่ เฮ้ย ใครทำอะไรวะเนี่ย แย่แล้วใครเอาดินมาทาหน้ายางวะเนี่ย เฮ้ย นี่มันอะไรวะ บัณฑิตไทยสวนสายชิว สวัสดีครับท่านผู้ชม YouTube ครับ อยู่กับผมครับบัณฑิตใต้คนสวนสายชิวครับ วันนี้เข้ามาทำภารกิจ ได้รับมอบหมายให้มาสกัดเชื้ออีกแล้วนะครับ เป็นเชื้อที่กำลังระบาดอยู่ที่บริเวณหน้ายางนะครับ ซึ่งเชื้อตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ รีบสกัดหรือรีบจัดการเสีย มันจะทำให้หน้ายางเกิดการผุพังนะครับ และจะทำให้ เกิดเป็นตุ่มนะครับในวันข้างหน้าก็จะกรีดยากขึ้น ครับส่วนรายละเอียดเป็นยังไง เดี๋ยว ไปติดตามกันเลยครับ การที่จะผสมดินก็ไม่ยากครับ ก็คือ ใช้ดิน นี่นะครับ แล้วก็ เทลงไปตามสัดส่วนความต้องการนะครับ เทไปอย่างนี้อย่างนี้ นี่นะครับ ถ้า ต้นยางเรามากเราก็ใส่มากนะครับ ต้นยางไม่มากเท่าไหร่ก็ เอาตามประมาณนะครับ เสร็จปั๊บ นะครับก็ใช้น้ำ ง่ายๆครับ ส่วนบางบางแห่งนะเมื่อก่อนนะต้องใช้น้ำมันน้ำมันพืชแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องครับ นี่ใส่น้ำโอเค นี่พอมีการผสมเสร็จ ก็จะออกมาเป็นรูปหน้าตาแบบนี้ครับ นี่คือดินรักษาหน้ายางครับ ซึ่งมีความเหนียว นะครับ และมีส่วนผสมของ อ่าส่วนที่เป็นปราบเชื้อแบคทีเรียนะครับที่อยู่ที่หน้ายาง ซึ่งได้ผลดีมากครับ ครั้งแรกตกใจคิดว่าใครเอาอะไรมาทาหน้ายางเราที่แท้เป็นดินรักษาหน้ายาง ขอทาหน้ายางก่อนครับ ครับและนี่ก็คืออาการยางนะครับที่โดนเชื้อเล่นงานครับ มันก็จะมีน้ำยางซึมออกมาจากบริเวณที่เชื้ออยู่นะครับ และมันก็ค่อยๆลุกลามไป เพราะฉะนั้นการตายาจึงเป็นสิ่งสำคัญนะครับทาดินครับไม่ใช่ยา ก็เหมือนเป็นยาเลยนะ ยาดินรักษาหน้ายางครับผม นี่ไงครับ ถ้าท่านจะเห็นนะครับ ส่วนที่เป็น นะครับ ส่วนตรงนี้ครับ ตรงนี้ เมื่อครั้งก่อนเคยโดนครับเคยโดนเชื้อรา นะครับ แล้วช่วงฝนตกพอดีนะครับ มันจึงเกิด หน้ายุบครับ เนื่องจากหอยทาก เข้ามา เข้ามาดูด นะครับ จึงทำให้เปลือก หลุดออกมานะครับทำจึง มันจึงเกิดอาการแบบนี้ครับหน้ายุบ นี่ขนาดทาดินแล้วนะทาดินแต่ถ้าไม่ทานะจะยิ่งกว่านี้อีกครับ นี่ก็ทาไปครับทาไป นี่ครับถือว่าเป็นการป้องกันในระดับหนึ่งไว้ก่อนนะครับ นี่ ถ่ายตัวให้จำเลย สำหรับวันนี้ก็คงจะประมาณนี้ครับ ฝากพี่เพื่อนน้องกดติดตามกดแชร์นะครับ หากมีอะไร ที่จะแบ่งปันกันได้เดี๋ยวเราก็จะมาแบ่งปันกันอีกนะครับ ครับ บัณฑิตใต้คนสวนสายชิวสวัสดีครับ